คนที่คุณรักนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง และเขาเนี่ยคิดถึงเราบ้างไหมสวัสดีนะคะ ทุกๆคนก็กลับมาพบกันในคลิปแบบ Random คลิปนี้กับแม่หมอกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็จะลองไปเปิดพลังงานถึงใครคนนั้นกันนะ ใครก็ตามแต่นะคะ จะเป็นสถานะใดก็ได้นะที่คุณเนี่ยนะคะรักนะ เราจะไปดูกันสินะคะ ว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะ เราไปส่องพลังงานของเขากันเลยจ้าแม่หมอขอ5ใบค่ะ และเขาเนี่ยนะคิดถึงเราบ้างไหม ก่อนอื่นไปดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนาะช่วงนี้ชีวิตเขาพลังงานเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แม่หมอขอ5ใบจ้ะ ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะถามถึงใครก็ตามแต่นะคนที่คุณรักอะค่ะดูได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานะคนรักนะจ๊ะ มี3เหรียญมี6ไม้จ้าว้าว Queen of Wands โอเค The Sun ว้าว พลังงานเขาค่อนข้างดีนะ ใต้สำรับนะคะเป็น7ถ้วย แปลว่าคนคนนี้นะคะที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังนะคะ มีความคาดหวังสูงในคาดหวังในการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คาดหวังที่อยากจะทำโน่นทำนี่อะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมด เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่บ้าพลังอะไรอย่างนี้เลยทีเดียวนะคะ เป็นคนบ้าพลัง เป็นคนที่แบบมีความสามารถหลากหลายอะไรเงี้ย เป็นคนหัวดีฉลาดคนหนึ่งเลยแม่หมอว่าคือเป็นคนทำอะไรได้หลายอย่าง มีเรื่องเด่นๆหลายอย่างอะไรแบบนี้นะคนที่คุณมาถามถึง และตอนนี้เนี่ยนะคะพลังงานเขาค่อนข้าง เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นเนาะเป็นช่วงขาขึ้นสำหรับเขานะคะ ก็คือทำอะไรก็คือดีไปหมดเลย ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นอย่างที่เขาคิดเขาหวังนะคะมีโชคด้านการงานชีวิตมีความมั่นคงขึ้นนั่นเองจากความสามารถแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยค่ะที่เขาเนี่ยเป็นคนที่มักไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ คือเป็นคนที่มีความคาดหวังก็จริงนะแต่ว่าก็มักจะพยายามทำสิ่งนั้นนะคะ ให้มันได้ให้มันเป็นผลสำเร็จขึ้นมาไม่ย่อท้อนั่นเองก็ถือได้ว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวนะจ๊ะเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งเลยและนี่ก็คือพลังงานโดยรวมของเขานะจ๊ะคนที่คุณถามถึงก็คือไม่มีอะไรน่าห่วงเลยพลังงานค่อนข้างดีเป็นช่วงขาขึ้นของเขานั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้วเขาเนี่ยคิดถึงเราบ้างไหม เขาคนนี้เนี่ยนะคะจะคิดถึงเราบ้างไหมนะฮะแม่หมอก็ขอประมาณ5ใบค่ะ พอชีวิตเขาดีขนาดเนี้ยเขาจะมีแบบ มีอารมณ์มีความรู้สึกคิดถึงเราบ้างไหม The Devil ว้าว Devil มาแล้วจ้า King of Cups นะคะว้าวอัศวินถือไม้จ้า Eight of Cups นะคะ และ อัศวินถือเหรียญแน่นอนใต้สำรับนะคะเป็นไพ่ดาบนะจ๊ะแม่หมอว่าแน่นอนเขาต้องมีความคิดถึง เราอยากพบอยากเจอนะคะอยากมาหาเราอยากติดต่อมาหาเราก็คือ ถึงแม้ว่าชีวิตเขาจะต้องทำอะไรเนาะมีเรื่องต้องให้ทำไม่หยุดนิ่งนะคะ หรือว่า มีสิ่งใดๆต่างๆที่ต้องทำในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะแต่คุณก็คือจะเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนแทรกอยู่ในความทรงจำนะคะและความนึกคิดของเรานั่นเองนะคะเขานะมีการอยากติดต่อสื่อสารหาคุณยังคงมีคุณเนี่ยนะคะเก็บไว้ในใจคิดถึงคุณเสมอเสมอเลยแม่หมอจะแยกให้เป็นอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสามารถดูได้ทุกสถานะเลยนะคนที่คุณรักเนี่ยนะคะจะเป็นใครก็ได้จะเป็นญาติพี่น้องนะคะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนหรือแม้กระทั่งคนรักอะไรเงี้ยที่จบกันไปแล้วห่างกันไปแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะได้หมดเลยค่ะเอาคนที่รักก่อนแล้วกัน คนที่คุณเคยรักเคยคุยอะไรอย่างนี้แล้วกันเอาสถานะนี้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้เขาค่อนข้างอยากติดต่อหาคุณแล้วก็ค่อนข้างอยากรู้นะคะเป็นห่วงอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงคุณสบายดีไหมคุณนะคะยังเป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่าอยู่ในความทรงจำของเขายังคงมีความเสน่หายังคงมีความเสน่หายังคงอยากพบอยากเจอคุณอยู่นั่นเองค่ะในบางคนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบว่า toxic อ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถจะมีคุณอยู่ได้ในชีวิตอ่ะเลยจำเป็นต้องหาต้องตัดคุณออกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาคบมาคุยกันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันผิดศีลธรรมเป็นความสัมพันธ์ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ทันทีก็เลยแบบว่า จำเป็นที่จะต้องห่างต้องเงียบกันไปแต่ว่าจริงๆแล้วเขาค่อนข้างมีความเสน่หาคุณเป็นอย่างมากเลยมีความคิดถึงอยากทักอยากคุยคุณยังคงอยู่ในความทรงจำของเขาต่อไปนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็สำหรับคนที่สถานะอื่นอะไรแบบนี้สถานะอื่นเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้องอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตามแต่เอาคนในครอบครัวก่อนแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยขอให้รู้ไว้เลยนะคะที่เขาเหนื่อยที่เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้นะก็เพราะว่าคุณ เขาเพราะว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย ความสำเร็จที่เขาต้องการทำให้มันสำเร็จขึ้นน่ะมันมีคุณเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะนะไออย่างเช่นสมมุติถ้าเป็นคนในครอบครัวเป็นพี่น้องเป็นพี่ชายน้องเป็นพี่ชายพี่สาวน้องชายอะไรอย่างเงี้ยน้องสาวเขาก็เหมือนกับว่าเขาอะจะรักคุณมากๆเลยแล้วเหมือนกับว่าในครอบครัวก็มีแค่คุณอะไรแบบนี้เนาะจะเป็นพ่อแม่อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะได้แต่แบบคนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ไงอยู่ไกลจากพ่อแม่พ่อแม่ต้องไปทำงานที่ไกลๆทำงานต่างประเทศอะไรแบบนี้เราทำงานคนละจังหวัดอะไรแบบนี้ได้หมดบางคนมีคุณพ่อแบบนี้ก็ได้ ที่เขาเหนื่อยขอให้คุณรู้ไว้เลยที่เขาเหนื่อยแล้วเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จตอนนี้ก็คือเพื่อคุณจริงๆจะนึกถึงแต่คุณเหมือนกับว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านนะคะให้ท่านหรือเขาหรือเธอเหล่านี้ทำทุกๆอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จขึ้นมาให้ได้นั่นเองจ้าแล้วก็คือทำเพื่อคุณอะไรเงี้ยมีคุณอยู่ในจิตใจอยู่ตลอดเวลาเลย นะคะถ้าเป็นเพื่อนก็เหมือนกับว่า อยากพบอยากเจออยากคุยอยากถามสารทุกข์สุขดิบจังเลยอะไรเงี้ยอยากมาหาอะไรเงี้ยอยากมีการติดต่อสื่อสารอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นเพื่อนก็จะประมาณนี้ก็แนวๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะคะจากสถานะคนรักหรือคนอื่นๆเนาะเป็นเพื่อนก็เหมือนกันอยากคุยอยากทักอะไรเงี้ยเพื่อบางคนเป็นเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันมาทำงาน ด้วยกันมาแต่ว่าตอนหลังคือแยกย้ายอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะว่าคนที่คุณคิดถึงอ่ะอยากถามถึงเนี่ยนะคะเขาจะเป็นในสถานะใดกับคุณแต่ที่แน่ๆเลยไม่ว่าเขาเหล่านั้นนะคะ จะเป็นใครที่แน่ๆเลยคือเขาคิดถึงคุณนั่นเองจ้าโอเคอะและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะจ๊ะสำหรับหัวข้อนี้นะเป็นไงกันบ้างคะมีใครที่คิดถึงไหมคนที่เราถามถึงเป็นใครสามารถคอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวเพื่อเช็คให้แน่ใจนะคะ ว่าเป็นพลังงานของตัวเองนะสามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยนะคะ อยากรู้ว่าเรื่องราวจริงๆของตัวเองเป็นยังไงนะก็สามารถทักมาหาแม่หมอมาคุยมาพูดคุยมาปรึกษาหารือกันได้นะจ๊ะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหัวข้อนี้ Random นี่นะคะ วันนี้แม่หมอก็ต้องลากันไปก่อนค่ะเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะจ๊ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะบ๊ายบาย